กะทะเมทะสะธัมมาอุปาเทตพาธรรม10ประการที่ควรทำให้เกิดขึ้นเป็นไฉน ทัสสะสัญญา คือสัญญา10ประการเหล่านี้ อสุภสัญญา ความจำหมายว่าไม่งามแห่งกาย มรณสัญญา ความจำหมายว่าความตายจะต้องมาถึง อาหาเรปฏิกูลสัญญา ความจำหมายว่าอาหารล้วนเป็นของปฏิกูล สัพพะโลเกอนาภิรัตสัญญา ความจำหมายว่าโลกทั้งปวงเป็นสิ่งไม่น่ายินดี อนิจจสัญญา ความจำหมายว่าสรรพสิ่งล้วนไม่เที่ยง อนิจเจทุกขสัญญา ความจำหมายว่าสิ่งที่ไม่เที่ยงล้วนเป็นทุกข์ ทุกเขอนัตตสัญญา ความจำหมายว่าสิ่งที่เป็นทุกข์ล้วนเป็นอนัตตา ปหานสัญญา ความจำหมายถึงภาวะการละอารมณ์ วิราคสัญญา ความจำหมายถึงความคลายกำหนัดยินดี นิโรธสัญญา ความจำหมายถึงความดับที่เคยได้แล้ว อิเมทัสธัมมาอุปาเทตภา ธรรม10ประการเหล่านี้ เป็นธรรมที่ควรทำให้เกิดขึ้น กะทะเมทัสธัมมาอภิญญายา ธรรม10ประการที่ควรรู้ยิ่งเป็นไฉน ทัสสานิชินวัตถุนี้ คือนิชินวัตถุ10ประการเหล่านี้ สัมมาทิฏฐิสามิจฉาทิฏฐินิชินาโหติ มิจฉาทิฏฐิ ของผู้มีสัมมาทิฏฐิย่อมเสื่อมไป เยจามิจฉาทิฏฐิปัจจยาอเนเกปปะกาอกุศลธรรมาสัมภวันติ เตปัสสานิชินาหนติ บาปอกุศลธรรมเป็นอเนกของบุคคลที่เกิดเพราะมิจฉาทิฏฐิเป็นปัจจัยย่อมเสื่อมไป สัมมาทิฏฐิปัจจยาจะอเนเกกุศลธรรมาภาวนาปริปุริงคัจฉันติ และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญเต็มที่ เพราะสัมมาทิฏฐิเป็นปัจจัย สัมมาสังกัปปัสสะมิจฉาสังกัปโปนิชิโนโหติ มิจฉาสังกัปปะของผู้มีสัมมาสังกัปปะย่อมเสื่อมไป เยจามิจฉาสังกัปปะปัจจยาอเนเกปปะกาอกุศลธรรมาสัมภวันติ เตปัสสานิชินาโหนติ บาปอกุศลธรรมเป็นอเนกของบุคคลที่เกิดเพราะมิจฉาสังกัปปะเป็นปัจจัยย่อมเสื่อมไป สัมมาสังกัปปะปัจจยาจะอเนเกกุศลธัมมาภาวนาปริปุริงคฉันติ และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญเต็มที่ เพราะสัมมาสังกัปปะเป็นปัจจัย สัมมาวาจัสสะมิจฉาวาจานิจินาโหติ มิจฉาวาจาของผู้มีสัมมาวาจาย่อมเสื่อมไป เยจามิจฉาวาจาปัจจยาอเนเกปปกาอกุศลธัมมาสัมภวันติ เทปัสสานิจินาหนติ บาปอกุศลธรรมเป็นอเนกของบุคคลที่เกิดเพราะมิจฉาวาจาเป็นปัจจัยย่อมเสื่อมไป สัมมาวาจาปัจจยาจังอเนเกกุศลธัมมาภาวนาปริปุริงคฉันติ และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญเต็มที่ เพราะสัมมาวาจาเป็นปัจจัย สัมมากัมมันตัสสะมิจฉากัมมันโตนิจิโนโหติ มิจฉากัมมันตะของผู้มีสัมมากัมมันตะย่อมเสื่อมไป เยจามิจฉากัมมันตะปัจจยาอเนเกปปกาอกุศลธัมมาสัมภวันติ เทปัสสะนิจินาโหติ บาปอกุศลธรรมเป็นอเนกของบุคคลที่เกิดเพราะมิจฉากัมมันตะเป็นปัจจัยย่อมเสื่อมไป สัมมากัมมันตะปัจจยาจังอเนเกกุศลธัมมาภาวนาปริปุริงคฉันติ และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญเต็มที่ เพราะสัมมากัมมันตะเป็นปัจจัย สัมมาอาชีวัสสะมิจฉาอาชีโวนิจิโนโหติ มิจฉาอาชีวะของผู้มีสัมมาอาชีวะย่อมเสื่อมไป เยจามิจฉาอาชีวะปัจจยาอเนเกปปกาอกุศลธัมมาสัมภวันติ เทปัสสานิจินาโหติ บาปอกุศลธรรมเป็นอเนกของบุคคลที่เกิดเพราะมิจฉาอาชีวะเป็นปัจจัยย่อมเสื่อมไป สัมมาอาชีวะปัจจยาจะอเนเกกุศลธัมมา ภาวนาปริปุริงคัจฉันติ และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญเต็มที่ เพราะสัมมาอาชีวะเป็นปัจจัย สัมมาวายามัสสามิจฉาวายาโมนิจิโนโหติ มิจฉาวายามะของผู้มีสัมมาวายามะย่อมเสื่อมไป เยจามิจฉาวายามะปัจจยาอเนเกปปกาอกุศลธรรมาสัมภวันติ เตปัสสานิจินาหนติ บาปอกุศลธรรมเป็นอเนกของบุคคลที่เกิดเพราะมิจฉาวายามะเป็นปัจจัยย่อมเสื่อมไป สัมมาวายามะปัจจยาจะอเนเกกุศลธรรมาภาวนาปริปุริงคฉันติ และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญเต็มที่เพราะสัมมาวายามะเป็นปัจจัย สัมมาสติสามิจฉาสตินิชินาโหติ มิจฉาสติของผู้มีสัมมาสติย่อมเสื่อมไป เยจามิจฉาสติปัจจยาอเนเกปปกาอกุศลธรรมาสัมภวันติ เตปัสสานิจินาหนติ บาปอกุศลธรรมเป็นอเนกของบุคคลที่เกิดเพราะมิจฉาสติเป็นปัจจัยย่อมเสื่อมไป สัมมาสติปัจจยาจังอเนเกกุศลธรรมาภาวนาปริปุริงคฉันติ และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญเต็มที่เพราะสัมมาสติเป็นปัจจัย สัมมาสมาธิสามิจฉาสมาธินิจิโนโหติ มิจฉาสมาธิของผู้มีสัมมาสมาธิย่อมเสื่อมไป เยจามิจฉาสมาธิปัจจยาอเนเกปปกาอกุศลธรรมาสัมภวันติ เตปัสสานิชินาหนติ บาปอกุศลธรรมเป็นอเนกของบุคคลที่เกิดเพราะมิจฉาสมาธิเป็นปัจจัยย่อมเสื่อมไป สัมมาสมาธิปัจจยาจังอเนเกกุศลธรรมาภาวนาปริปุริงคฉันติ และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญเต็มที่เพราะสัมมาสมาธิเป็นปัจจัย สัมมาญาณัสสามิจฉาญาณังนิจินังโหติ มิจฉาญาณะของผู้มีสัมมาญาณะย่อมเสื่อมไป เยจามิจฉาญาณปัจจยาอเนเกปปกาอกุศลธรรมาสัมภวันติ เตปัสสานิชินาหนติ บาปอกุศลธรรมเป็นอเนกของบุคคลที่เกิดเพราะมิจฉาญาณะเป็นปัจจัยย่อมเสื่อมไป สัมมาญาณปัจจยาจังอเนเกกุศลธรรมาภาวนาปริปุริงคฉันติ และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญเต็มที่เพราะสัมมาญาณะเป็นปัจจัย สัมมาวิมุตตัสสะมิจฉาวิมุตตินิชินาโหติ มิจฉาวิมุตติของผู้มีสัมมาวิมุตติย่อมเสื่อมไป เยจามิจฉาวิมุตติปัจจยาอเนเกปปกะอกุศลธรรมาสัมภวันติ เทปัสสานิชินาโหนติ บาปอกุศลธรรมเป็นอเนกของบุคคลที่เกิดเพราะมิจฉาวิมุตติเป็นปัจจัยย่อมเสื่อมไป สัมมาวิมุตติปัจจยาจังอเนเกกุศลธรรมาภาวนาปริปุริงคฉันติ และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญเต็มที่เพราะสัมมาวิมุตติเป็นปัจจัย อิเมโคทัสสธรรมาอภิญญายาธรรม10ประการเหล่านี้เป็นธรรมที่ควรรู้ยิ่ง คันธเมธาสธรรมาสัจจิกาตภาธรรม10ประการที่ควรทำให้แจ้งเป็นไฉน ทัสสะเสขาธรรมาคืออเสขธรรม10ประการเหล่านี้ได้แก่ อเสขาสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิของพระอเสขะอเสโคสัมมาสังกัปโป สัมมาสังกัปปะของพระอเสขะอเสขาสัมมาวาจา สัมมาวาจา ของพระอเสขะอเสโคสัมมากัมมันโต สัมมากัมมันตะของพระอเสขะอเสโคสัมมาอาชีโว สัมมาอาชีวะของพระอเสขะอเสโคสัมมาวายาโม สัมมาวายามะของพระอเสขะอเสขาสัมมาสติ สัมมาสติของพระอเสขะอเสโคสัมมาสมาธิสัมมาสมาธิของพระอเสขะอเสขังสัมมาญาณังสัมมาญาณะของพระอเสขะอเสขาสัมมาวิมุตติ สัมมาวิมุตติของพระอเสขะ อิเมโคทัสสธรรมาสัจจิกาตภา ธรรม10ประการเหล่านี้ที่ควรทำให้แจ้ง อิติอิเมสัตตธรรมาธรรม100นี้ภูตาตชาตถาเป็นของจริงของแท้แน่นอนอวิตถาอนัญญถา ไม่ผิดพลาดไม่เป็นอย่างอื่น สัมมาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาติ ที่พระตถาคตเจ้าตรัสรู้แล้วโดยชอบ อิทามโวจายัสมาสารีปุตโต เมื่อท่านพระสารีบุตรกล่าวแล้วอย่างนี้ อัตตมนาเต ภิกขู อายัสมโต สารีปุตตัสสะ ภาสิตัง อภินันทุนติ ภิกษุเหล่านั้นต่างชื่นชมยินดี ซึ่งภาษิตของท่านพระสารีบุตรเถระเจ้าแล้วแล